สวัสดีค่ะพี่ๆทุกท่านคะที่ชื่นชอบพระเครื่องนะคะ วันนี้มารับชมร้านยอดขวัญพระเครื่องกันเลยค่ะ เบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า สอง หก แปด เก้า สาม ห้า เก้า ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด เก้า สอง หก แปด เก้า สาม ห้า เก้า กันเลยนะคะ ส่งฟรีทุกองค์ค่ะ วันนี้เราเปิดไว้ที่องค์ละสี่ร้อยบาทนะคะ องค์ที่หนึ่งกันเลยค่ะ หลวงพ่อเงินนะคะ ส่งฟรีทุกองค์นะคะ องค์ที่สองกันเลยค่ะ ท้าวเวสสุวรรณนะคะ องค์ที่สามกันเลยค่ะ หลวงพ่อทันใจนะคะ สี่ร้อยบาททุกองค์นะคะ ส่งฟรีค่ะ องค์ที่สี่กันเลยค่ะ สมเด็จนะคะ พิมพ์ใหญ่ค่ะ องค์ที่ห้ากันเลยนะคะ สมเด็จค่ะ องค์ที่หกเลยค่ะ สมเด็จนะคะ สนใจองค์ไหนทักกันมาได้เลยนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า สอง หก แปด เก้า สาม ห้า เก้า ส่งฟรีทุกองค์นะคะ องค์ที่เจ็ดกันเลยนะคะ สมเด็จนะคะ สมเด็จพิมพ์ใหญ่ค่ะ องค์ที่แปดกันเลยนะคะ สี่ร้อยบาททุกองค์ค่ะ องค์ที่เก้ากันเลยค่ะ สมเด็จนะคะ พิมพ์ใหญ่ค่ะ ส่งฟรีทุกองค์นะคะพี่ๆ สนใจทักกันมาได้เลยนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า สอง หก แปด เก้า สาม ห้า เก้า ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด เก้า สอง หก แปด เก้า สาม ห้า เก้า กันเลยนะคะ ภาพไม่ชัดยังไงติดต่อแม่ค้าได้นะคะ ขอบคุณค่ะ